สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ผมขอนำเรื่องโศกนาฏกรรม ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับ ชาวอำเภอปะทิวอำเภอท่าแซะ และอำเภอเมืองชุมพรบางส่วน ซึ่งหลายๆคนอาจไม่ได้พบเจอ เรื่องนี้เกิดขึ้นในตอนเช้าวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คือเมื่อสามสิบสี่ปีมาแล้ว ซึ่งผมได้เขียนเล่าลงตีพิมพ์ใน หนังสือพิมพ์เดลินิว และนิตยนิตยสารบางเล่ม ในชื่อเรื่องว่า บันทึกจากผู้ประสบวาตภัยไต้ฝุ่นเก ตอนที่สาม วันนี้เสนอตอน สาเหตุที่สื่อมวลชนมาทำข่าวล่าช้าตอน สิบเอ็ดนาฬิกา เสียงเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ลำแรกกลางอึ่ง มาเหนือฟ้า ตัวลำฮอสีขาวคาดแถบสีน้ำตาล มีอักษรภาษาอังกฤษบอกว่า เป็นเครื่องบินของกรมตำรวจ เข้ามาบินวนรอบโรงเรียนบ้านบางสนสองสามรอบ ก่อนร่อนลง ผู้คนพากันมุ่งหน้าไปที่หอ อยากพบหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้าบ้านผ่านเมืองอยากเรียนถามท่านว่า ทำไมประชาชนเมืองนี้จึงเหมือนถูกทอดทิ้ง จะให้อยู่กินกันต่อไปอย่างไรในเมื่อพืชผล แม้มะพร้าวสักต้นก็ไม่เหลือ ยามมีเงินท่านรีดภาษีแต่ยามไม่มีท่านจะตัดบทสั้นๆว่า เรื่องเล็กไม่มีปัญหาหรืออย่างไร คำคำนี้อดีตนายกชาติชาย ชุนาวันชอบใช้จนติดปาก ขอยืมมาทบทวนครับ เฮลิคอปเตอร์จอดสนิท ผมยืนดูอยู่ห่างๆได้ยินเสียงพูดกันว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดมา ผมค่อยใจชื้นขึ้น เมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายสุชาญพงเหนือมาเยี่ยมมาตรวจดูความเสียหาย คนเจ็บถูกลำเลียงขึ้นหอเที่ยวแรกดูเหมือนจะสองหรือสามคน ขนไปแล้วก็มารับไปใหม่เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าจนมืดค่ำเท่าที่ผมจำได้หลังอำเภอปะทิวประสบพายุร้าย มีเฮลิคอปเตอร์มาช่วยสองลำ อีกลำ สีเขียวทหาร ทำให้ผู้คนดูค่อยรู้สึกสบายใจขึ้น ที่ผู้ปกครองบ้านเมืองไม่ถือว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดราชการ และเป็นวันที่ท่านต้องการพักผ่อน แต่ถึงกระนั้นผมก็ยังนึกน้อยใจอยู่ไม่หาย ที่มีเหตุร้ายถึงขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นนักข่าว หรือโทรทัศน์สักช่องในกรุงเทพ ยกเว้นโทรทัศน์ท้องถิ่นชุมพรที่มากับเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ มาถ่ายบันทึกภาพอยู่เพียงช่องเดียว ที่เกิดเหตุในที่อื่นๆอย่างเช่นบ้านกระทูลพิปูนคีรีวงศ์ลานตะกา ท่านไปกันปึ๊บตั้งแต่วันแรก หรือว่าบ้านนี้เมืองนี้เป็นแค่ลูกเมียน้อย ผู้คนบาดเจ็บที่หมดเนื้อหมดตัวยังต้องติดอยู่ตามที่ห่างไกล ที่ยานพาหนะเข้าไปไม่ถึง ยังมีอีกมากมาย ลำเลียงออกมาไม่ได้ บางคนตายติดอยู่ในบ้านเพราะไม่มีญาติ รถราเลิกใช้ไปโดยปริยายเพราะถนนตรอกซอยทุกสาย ต้นไม้ต้นมะพร้าวล้มเกยก่ายกันรุงรังเป็นร่างแห ลูกมะพร้าวอ่อนแก่เกลื่อนกลาดไม่ว่าสวนไหน ไม่มีใครสนใจเก็บเอามาขายอีกแล้ว แต่ผลอ่อนๆของมันมีประโยชน์เหลือหลาย เพราะเนื้อใช้กินแทนข้าวและน้ำ และน้ำใช้แทนน้ำดื่ม ผมเองก็ได้อาศัยน้ำมะพร้าวแทนน้ำดื่ม เพราะบ่อน้ำและน้ำฝนที่เก็บไว้ทุกโอ่งอ่าง ถูกน้ำที่สกปรกไหลบ่าท่วมลงไปขังแทนหมดสิ้น แม้แต่น้ำหุงข้าวก็ยังจำใจต้องใช้น้ำขุ่น พายุอีกลูกที่จะตามมาคงไม่ใช่จากฟ้าแต่มาจากโรคภัยอย่างแน่นอน บุคคลที่น่าจะกล่าวถึงและยกย่องในที่นี้คือ ปลัดอำเภอสมศักดิ์สิริบุญชู ปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันและปลัดศักดา วงเล็บไม่ทราบนามสกุล ปลัดฝ่ายปกครอง ตลอดเวลาทั้งสองท่าน ต่างออกช่วยเหลือประชาชนแบบสู้ไม่ถอย ทั้งทั้งที่ทั้งสองท่านก็ประสบวาตภัยเท่าๆกับประชาชน อีกคนคือคุณโชติพัฒนาการชุมชน กับภรรยาชื่อน้อย เรียกตามชื่อที่ชาวบ้านเรียกนะครับ ผมลืมนามสกุล ได้หุงข้าวเลี้ยงดูผู้คนที่ทุกข์ยาก ให้ที่พัก ช่วยให้รอดตายจากความหนาวสั่น ให้อาหารและที่หลับที่นอนพอได้ประทัง เลี้ยงดูผู้คนโดยไม่เกี่ยงและไม่จำกัดว่าจะมามากน้อยเท่าใด ผู้ทุกข์ยากไร้บ้านจำนวนหนึ่ง ที่ต้องอาศัยนอนในตู้รถไฟ ก็ได้อาศัยครอบครัวของคุณโชค นำข้าวปลาอาหารไปส่งให้ ถัดมาคือครอบครัวของคุณกลั่นกับคุณกัญญาศิลบุตร คุณกลั่นเป็นนายสถานีรถไฟชุมพรกลับมาบ้าน คุณกัญญาเป็นแม่ค้าขายของจำและแผงหนังสือพิมพ์อยู่ในตลาดสด ที่ทั้งแผงและตัวอาคารตลาดยุบลงกองกับดินหมดแล้ว บ้านของทั้งสองก็ได้รับความเสียหายแต่จัดว่าน้อยกว่าของคนอื่นๆ คือชั้นล่างยังพอได้อาศัย ทั้งสองคนได้หุงหาอาหารเลี้ยงดูผู้ทุกข์ยาก ทุกคนที่ไร้บ้านไร้ที่อยู่ที่กิน และไม่รู้จะไปอาศัยอยู่ที่ใด เพราะที่วัด ขณะที่เมรุเผาศพศาลาหลังคารั่วหมด ที่อาคารที่ว่าการอำเภอผู้คนก็ไปยึดเป็นที่อาศัยหลับนอนหมดแล้ว ที่บ้านของคุณกลั่นกับคุณกัลยาจึงรับเอาผู้คนนับร้อย เลี้ยงดูด้วยอาหารเนื้อไก่ เพราะทั้งสองมีฟาร์มไก่ ต่างฆ่าไก่เลี้ยงดูกันแบบไม่กังวลถึงความหมดเปลือง อีกคนที่ผมแทบไม่เชื่อหูว่าจะได้ยินและคิดว่าเป็นไปได้คือเจ๊กตง เจ๊กตงมีร้านค้าอยู่ตรงข้ามกับหน้าตลาดสดปะทิว ที่ใครๆมักให้สมญานามว่าเจ๊กขี้หญิง ที่ผมเองยังมีอคติกับท่านคือผมไปจอดรถจักรยานยนต์หน้าร้านท่าน แล้วถูกตะเพิดหาว่าจอดรถขวางหน้าร้าน ผมจึงไม่เคยไปอุดหนุนร้านเจ๊กตงนี้เลยแต่ครั้งนี้ร้านเจ๊กตงกลับเป็นที่พักพิง เป็นที่ประกอบอาหารเลี้ยงดูผู้คน ใครที่ผ่านหน้าร้านท่านเจ๊กตงจะเรียกให้เข้าไปกินอาหาร ไม่เลือกหน้าว่าจะเป็นผู้ใดรู้จักหรือไม่รู้จัก ความดีของเจ๊กตงครั้งนี้จึงตรงกันข้ามกับฉายาที่ได้รับ มันเป็นสิ่งที่ผมเพิ่งประจักษ์ว่า บุคลิกภายนอกของคนนั้น หาใช่ตัวตนที่แท้จริงของคนคนนั้นไม่ หรือว่าบุคลิกหรือภาพที่เห็นนั้นหาใช่เครื่องวัดคุณค่าของคนไม่ บางครั้งต้องอาศัยสถานการณ์และเวลาเป็นเครื่องตัดสินมีครูที่น่ายกย่องและสรรเสริญอีกคนคือคุณครูแดง กับคุณครูเฉลยพิทยาวัฒน์ ครูโรงเรียนบ้านชุมโค แม้บ้านชั้นบนจะพังพินาศเหลือแต่ชั้นล่างที่เปียกฝนน้ำนองทั้งบ้าน ก็ยังอาสามาช่วยหุงข้าวต้มแกงเลี้ยงดูผู้คนทุกยากไร้บ้าน ที่มาอาศัยอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอปะทิว อาจมีอีกหลายท่านที่อาศัยที่อาสาช่วยเหลือประชาชนผู้ทุกข์ยาก นอกเหนือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆในอำเภอปะทิวที่ออกช่วยเหลือประชาชนกันอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยจนมืดค่ำ ในวันอาทิตย์ที่ห้าพฤษภาพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แต่ผมไม่ทราบจึงไม่ได้บันทึกหรือเขียนไว้ ในปีนั้น จึงต้องกราบขออภัย เพราะบางช่วงตอนที่ผมบันทึกไว้ผมไม่ได้ไปพบเห็นมาด้วย ตาตนเองทั้งหมด แต่ฟังจากชาวบ้านที่มาเล่าให้ฟัง หันมาที่ครอบครัวของผม พี่ไรภรรยาของผมไปดูพ่อแม่ที่บ้านแม่แล้วกลับมาเล่าว่า พ่อกับแม่ปลอดภัย แต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด โดยพี่สาวพี่บุญรับกับหลานสองคนมังคุดและลำไยตามเข้าไปช่วย ตอนที่ไปถึงพายุยังมาไม่แรง พ่อกับแม่กำลังจะกินข้าว โดยไม่ได้คิดว่าพายุร้ายมหันตภัยร้ายแรงกำลังย่างก้าวเข้ามาจะถึงตัว ผมมองเห็นภาพหลานชายอายุสิบเก้าหลานหญิงอายุสิบเจ็ด ต้องช่วยกันกระชากลากถูตาอายุแปดสิบปีและยายอายุเจ็ดสิบกว่า อายุเจ็ดสิบกว่าปีลงมาจากบ้านเพราะทั้งสองท่าน จะไม่ยอมหนีจะขอตายอยู่ในบ้านตามภาษาคนแก่ที่มักเชื่อว่า ตายอยู่ในบ้านของตนเองดีกว่าไปตายอยู่ในบ้านของเพื่อนเพื่อนบ้าน แต่ก็เพียงก้าวลงบันไดขั้นสุดท้าย บ้านไม้ใต้ถุนสูงก็ยุบฮวบลงทั้งหลังเพราะแรงลมและต้นมะพร้าวที่ระดมลงมาล้มควาด พอพ่อกับแม่ลงมาถึงพื้นพี่สาวบุญรับ พาพ่อเดินกว่ากระแสลมแรงไปข้างหน้า สายฝนที่สาดเข้าปะทะร่างและใบหน้าแสบเหมือนโดนแส้ การเดินเคลื่อนไปข้างหน้าแต่ละก้าวแสนลำบาก โดยหลานชายให้ยายขี่หลังพาแม่ พายายเดินลอดขอนมะพร้าว ซึ่งล้มขวางทางเดินอยู่เกะกะ กระทั่งน้ำป่าเริ่มสูงขึ้นมาถึงเอว หลายครั้งที่ทั้งหลานและยายตาถูกน้ำและลมตีหงายหลังต้องประคองลากกันมา เพื่อมุ่งหน้าสู่ที่ว่าการอำเภอ แต่คณะของพี่สาวและหลานทั้งสองคนต่างจำไม่ได้ว่าทางไปที่ว่าการอำเภอต้องเดินไปทางไหน เพราะสภาพรอบด้านเปลี่ยนไปหมดจนจำไม่ได้ กว่าจะออกมาถึงข้างที่ว่าการอำเภอได้พายุก็สงบ ลงชั่วคราว หมายถึงตอนที่เกิดตาพายุนะครับ ตายายหรือพ่อกับแม่มีอาการชาและแข็งไปทั้งตัวด้วยความหนาวเดินยืนไม่ได้ โชคดีที่ได้อาศัยสองเพื่อนบ้านใจอารีคือคุณกัลยากับคุณกลั่นศรีละบุตร คุณกัลยาเป็นเจ้าของแผงขายหนังสือพิมพ์ในตลาดปะทิว ส่วนคุณกลั่นเป็นนายสถานีรถไฟชุมพร ดังที่ผมกล่าวข้างต้นแล้ว เรียกให้พาทั้งตายายายตาเข้าไปพักในบ้าน ก็แปลกที่ว่าบ้านหลังนี้กลับตั้งอยู่ได้ โดยชั้นล่างยังไม่ได้เสียหาย อะไรมากสมกับเป็นบ้านของผู้มีบุญแถมมีฐานะจัดว่าร่ำรวยอีกต่างหาก ทั้งสองสามีภรรยาหาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้นำนมร้อนๆมาให้ดื่มทำให้พ่อกับแม่หรือสองตายายตา ได้พักอยู่ที่นั่นหนึ่งคืนอาการจึงดีขึ้น และพี่ไรภรรยาของผมจึงได้ไปรับพ่อและแม่มาอยู่ด้วย เพราะมีบ้านหลังเดียวในหมู่ญาติพี่น้องที่บ้านไม่พัง ขาดหายไปแค่กระเบื้องหลังคาเพียงสามในสี่ เหลือกระเบื้องอยู่สี่สิบสี่แผ่น ซึ่งเป็นห้องนอนของผมกับภรรยานั่นเอง รุ่งขึ้นอีกวันผ่านมาคือวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผมเพิ่งจะหายสงสัยว่าทำไม ในวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายน และวันที่ห้าพฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เราชาวอำเภอปะทิวประสบกับวาตภัยชนิดย่อยยับแต่ไม่มีนักข่าวทีวีหรือสื่อมวลชนใดๆจากกรุงเทพมาทำข่าวเลย ทั้งๆที่กรุงเทพกับปะทิวห่างกันแค่ขับรถ สามสี่ ชั่วโมงถึง แต่กลับไม่มีข่าวแล้วผมก็ได้คำตอบในเช้าของวันจันทร์ที่หกพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ว่าเป็นเพราะมีผู้ใหญ่ในอำเภอคนหนึ่งซึ่งไม่เคยโผล่หน้าออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย ได้รายงานไปยังหน่วยเหนือในตอนค่ำของวันที่ของวันเสาร์ ของวันเสาร์ที่เกิดเหตุว่า อำเภอปะทิวประสบความเสียหายจากพายุเพียงเล็กน้อยบ้านช่องหลังคาเปิดมีคนตายแค่สองศพขนแรงแล้วก็ประสบขึ้นไม่ได้ไม่มีปัญหา ซึ่งผมรู้ว่าใครคือคนที่ให้ข่าวแต่ขอไม่ออกชื่อ แสดงว่าวันที่เกิดเหตุท่านคงจะนั่งกินเหล้าจนเมาอยู่ในบ้านพัก หรือไม่ก็ที่ไหนสักแห่งหลังที่ว่าการอำเภอ แล้วให้ข่าว แต่พอเช้าขึ้นมาผลที่ได้รับมันร้ายเกินกว่าที่คาดเดา ก็เลยยังไม่กล้าที่จะรายงานความจริง ทำให้ข่าวการเกิดพายุร้ายในอำเภอปะทิวเงียบเชียบ ซึ่งคนคนนั้นผมรู้จัก ทำให้เขาไม่กล้ามองหน้าผมมานานนับปี แม้ผมจะเป็นช่างเขียนคนเดียวที่ทางที่ว่าการอำเภอมักออกคำสั่งเรียกตัวให้ไปช่วยงานเขียนวาดนั่นวาดนี่ตกแต่งโน่นนี่รถขบวนแห่ต่างๆบนที่ว่าการอำเภอปะทิวอยู่ไม่เคยขาด ส่วนที่ท่านไม่กล้าทำอะไรผมผมเดาว่า แม้ผมจะเขียนด่าลงหนังสือพิมพ์ ดังที่ผมอ่านมาแล้วข้างต้นนั่นแหละ ผมเดาว่าเพราะผมมีเจ้านายที่รักผมมากเช่นกัน ท่านเป็นถึงปลัดจังหวัดพังงา สมัยที่ผมยังอยู่พังงาแต่ตั้งตอนนั้นท่านมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร แล้วต่อมาท่านก็เพิ่งเกษียณราชการออกไป และรองผู้ว่าท่านท่านนี้คือพันตรีสรธรรมจริงจิต ยังเอ่ยปาก ฝากผมกับ ผู้ใหญ่คนนี้ว่า ครูไพบูลย์ท่านเป็นคนดีเคยทำหนังสือพิมพ์วารสารพังงามาด้วยกันกับผม แกเป็นช่างเขียนฝีมือดีฝากให้คุณช่วยสนับสนุนแกด้วยนะ แต่เมื่อผมได้เขียนรายงานตบท้ายชิ้นนี้ลงไป ในหนังสือพิมพ์เดลินิวว่าว่าเพราะมีผู้ใหญ่ในอำเภอคนหนึ่งซึ่งไม่เคยโผล่หน้าออกมาดูแลประชาชนหรือดูเหตุการณ์บ้านเมือง ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเลย ได้รายงานไปยังหน่วยเหนือในในตอนหัวค่ำของวันที่เกิดเหตุว่า อำเภอปะทิวประสบความเสียหาย เล็กน้อย บ้านช่องหลังคาเปิดมีหลังคนตายแค่สองศพฝนแรงแล้วก็ประกอบขึ้นใหม่ได้ไม่มีปัญหา และผมยังเขียนตับท้ายด่าลงไปอีกด้วยว่า ดูดู ใครกันหนอผู้ให้ข่าวสงสัยจะนั่งกินเหล้าจนเมาอยู่ในกวน แล้วให้ข่าวส่งเดช เขาคงโกรธผมมากแต่ก็เอาผิดอะไรผมไม่ได้ เขาจ้องหน้าผมในทันทีที่เจอหน้ากันนะครับ แต่เขาก็เมินผมก็เมิน เราไม่สนใจกันและกันกระทั่งเขาย้ายไปจากอำเภอปะทิว แถมยังมีข้อครหาตามหลังว่า สมคบคิดกับกำนันเอ้ยขอโทษผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านชั่วๆคนหนึ่ง นำข้าวของที่มีผู้คนนำมาบริจาคกองไว้เต็มบนที่ว่าการอำเภอ บรรทุกเอารถยนต์กระบะสีแดง รถของผู้ใหญ่บ้าน บ้านผมนั่นแหละ นำสิ่งของที่บริจาคไปขายให้แม่ค้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะเหตุว่าสิ่งของที่บริจาคมาเก็บกองไว้มีมากเกิน และชาวบ้านก็ไม่ต้องการอีกแล้ว ส่วนคนที่มากระซิบบอกผมและให้ผมเขียนลงหนังสือพิมพ์เดลินิวแต่ผมไม่กล้าเขียนคือคุณกัลยาศิลบุตรภรรยาของคุณกลั่นศิลบุตรที่ปัจจุบันเป็นเพื่อนรักเพื่อนแท้ของผมนั่นเองเรื่องเกี่ยวกับพายุเกผมเขียนไว้มากมายและไม่ได้รับรางวัล และได้รับรางวัลพิเศษในการประกวดสารคดีกับธนาคารกรุงเทพจำกัดสำนักงานใหญ่จนต่อมากลายเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ เคยมีสถานีโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีมาขอสัมภาษณ์นำไปออกอากาศ ส่วนเรื่องราวต่อไปนี้เป็นบรรยากาศตลกตลกที่เกิดขึ้นในระหว่างหลังเกิดการเกิดพายุไต้ฝุ่นเก ซึ่งผมตั้งชื่อเรื่องว่า เหตุเกิดเพราะชุดบริจาค ช่วงหลัง ช่วงหลังจากข่าวการเกิดพายุไต้ฝุ่นเกพัดถล่ม ส่วนบนของจังหวัดชุมพร และส่วนล่างของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปถึงกรุงเทพ นับแต่วันจันทร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเป็นต้นมา นักข่าวจากสื่อต่างๆทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์ ก็แห่มาทำมาทำข่าวกันคึกคัก และหลังจากนั้นข้าวของบริจาค ทั้งข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่มาม่ายำยำข้าวสุกข้าวสารเสื้อผ้าปลากระป๋องก็แห่ตามกันเข้ามา ทำให้ชาวปะทิวและท่าแซะไม่เหงากันอีกต่อไป โดยเฉพาะผมเองผู้เขียนรายงานข่าว การเกิดขึ้นของพายุไต้ฝุ่นเกลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เดลินิวหน้าหนึ่งตั้งแต่หกวันหลังเกิดพายุไต้ฝุ่นเก มีรถยนต์บรรทุกของหนังสือพิมพ์เดลินิว มีตู้ทึบติดอยู่ด้านหลังคนขับ ขนเอาข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าปลากระป๋องข้าวสารหม้อถังอลูมิเนียมของใช้ในครัวทุกอย่าง กระทั่งสังกะสีมุงหลังคา และเสื้อผ้า มาจอดให้ถึงทางลงจากถนนมาสู่ตัวบ้าน พวกเรามีใช้กันอย่างกินกินใช้กันอย่างไรก็ไม่หมด ก็พอดีชาวบ้านริมถนนผู้จนยากกว่าผมหรือบางคน ไม่จนแต่มีสันดานโลภมากเห็นแก่ได้ ได้มาแย่งสังกะสีมุงหลังคาไปจากผมแบบดื้อๆแม้คุณเรืองศักดิ์กำธรวงเล็บนักข่าวและนักเขียนคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์เดลินิวจะแย้งว่า ของพวกนี้เรานำมาให้ครูไพบูลย์นะครับ แต่ถ้าพวกคุณจะเอาพวกเรายังมีรถยนต์บรรทุกของเดลินิวอีกหลายคันจะขนมาให้ แต่ผมก็ขอรับไว้เท่าที่เป็นจริง เท่าที่จำเป็นจริงๆนอกนั้นผมมอบให้ชาวบ้านแย่งไปหมดจนหมด ส่วนใครถามจะถามผมว่าทำไมผมจึงได้กลายเป็นไปเป็นนักข่าวเดลินิวไปตอนไหน ผมหิวแสงอยากดังอยากเป็นคนสำคัญหรือเปล่าอันนี้ขอปฏิเสธว่าผมไม่ได้หิวแสงไม่ได้ตั้งใจหรืออยากดัง เรื่องมันเกิดขึ้นจากตอนที่ผมหัดเขียนเรื่องสั้นแล้วส่งเรื่องสั้นไปประกวดที่หนังสือพิมพ์เดลินิว ทำให้ผมได้รู้จักกับคุณเรืองศักดิ์กำธร ผู้ช่วยบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เดลินิวฝ่ายเรื่องสั้น โดยคุณเรืองศักดิ์ชอบงานเขียนของผมและเชิญผมไปอยู่ที่บ้านของท่านในซอยวัดสังกระจายนานถึงหนึ่งสัปดาห์เพื่อให้คุณเรืองศักดิ์เพื่อให้ท่านสอนเทคนิคการเขียนให้ผม และต่อมาผมก็ได้รางวัลเรื่องสั้นเดลินิวระดับชมเชยไม่ได้รางวัลใหญ่นะครับแต่คุณเรืองศักดิ์ก็ยังดึงตัวผมไว้ ให้ผมทำงานให้เขาต่อไปผมจึงมีผลงานรวมเล่มเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกไม้เท้าสีชมพูที่ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บางหลวงของคุณเรืองศักดิ์ ส่วนตอนที่ผมตัดสินใจเขียนรายงานการเกิดพายุไต้ฝุ่นเกให้หนังสือพิมพ์เดลินิวนั้น แรกๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่เป็นเพราะว่าช่วงวันสองวัน สองวันสองคืนหลังจากเกิดพายุไต้ฝุ่นเก ไม่มีนักข่าวหนังสือพิมพ์มวลชนใดๆเข้ามาในอำเภอปะทิวเลย จากการรายงานส่งเดชของข้าราชการระดับหัวหน้าอำเภอในขณะนั้น ที่รายงานไปดังที่ผมเล่า เล่าแล้วว่าอำเภอปะทิวประสบความเสียหายเล็กน้อยบ้านช่องหลังคาเปิดมีคนตายแค่สองศพ ฝนแรงแล้วก็ประสบขึ้นใหม่ได้ไม่มีปัญหา ทำให้ผมเครียดมาก ทำให้ผมนอนไม่หลับมาตั้งแต่คืนแรก ผมจึงนึกตรองว่าจะทำอย่างไรดี และในฐานะที่ผมเป็นนักเขียนที่เพิ่งได้รางวัล จากมีโล่รางวัลเดลินิวมาและปากกาด้ามทอง จากกรณีเขียนเรื่องสั้นเดลินิวมา ผมจึงไปลากเอาเครื่องพิมพ์ดีดออกมาจากซอกตู้พร้อมกระดาษพิมพ์หนึ่งห่อจุดเทียนไขหนึ่งแท่งปักลงบนฝาเครื่องพิมพ์ดีดป้อนกระดาษเข้าแท่นเข้าเครื่องพิมพ์ แล้วผมก็พิมพ์ข้อความลำดับเรื่องราวลงไป ตั้งแต่ก่อนที่จะมาเกิดพายุไต้ฝุ่นเกจนมาเกิดพายุขึ้นเป็นเหตุการณ์เฉพาะที่ผมเห็นและเกิดขึ้นกับผมและต่อหน้าผมโดยตรง ปรากฏว่าคืนแรกผมพิมพ์เล่าเหตุการณ์ไปได้หกหน้ากระดาษ ก็จบตอน คือผมจบตอนโดยใช้เทคนิคแบบการเขียนเรื่องสั้นจากนั้นก็นอน และค่ำคืนต่อมาผมก็เขียนบรรยายเล่าเหตุการณ์ที่ผมไปเจอมาจากข้างนอกมาเขียนเล่าอีกต่อ และผมก็จบตอนลงที่หกหน้ากระดาษอีกเช่นเคย เอาเป็นว่าผมเขียนได้สองตอนสิบสองหน้า ผมพับใส่ซองกะไว้ว่าจะส่งทางไปรษณีย์ไปให้คุณเรืองศักดิ์คำธร แต่ผมจะส่งอย่างไรในเมื่อที่ทำการไปรษณีย์ปิดที่ทำงาน ที่ทำการไปรษณีย์และบ้านพักยังเก็บกู้กันไม่เสร็จ เช้าวันอังคารที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากบนถนนหน้าบ้านถูกรถยนต์ ของกรมทางหลวงและการไฟฟ้ามาเก็บกวาดเก็บกู้เสาไฟฟ้าและสายไฟที่เรี่ยราดอยู่บนถนนออก ทำให้รถยนต์สามารถแล่นไปมาได้ นักข่าวสายต่างๆก็เข้ามาและผมก็สามารถนำรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ของผมขับออกไปเที่ยวในตลาดได้ ขณะที่ผมขับผ่านวัดเขาเจดีย์ผมเจอรถข่าวของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์จอดอยู่ เป็นรถกระบะสีขาวครอบหลังคามีอักษรข้างรถบอกว่าหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ผมจอดรถแล้วเดินเข้าไปยกมือไหว้นักข่าวสองคน คนหนึ่งดูมีอาวุโสกว่าผมส่วนอีกคนน่าจะอ่อนกว่าผมราวสองสามปี ผมพูดว่า คุณครับ รู้จักคุณเรืองศักดิ์คำธรไหมครับ แกทำงานอยู่ที่สำนักงานหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ คือผมเอ่อมีข่าวเกี่ยวกับการเกิดพายุ ที่ผมบันทึกไว้นะครับ คือผมเป็นนักเขียน ได้รางวัลจากเดลินิวส์นะครับ อยากจะฝากไปให้แกนำลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ชายสองคนพูดว่า งั้นเอามาเลยครับผมจะจัดการให้ พอดีตอนที่ผมออกไป ผมไม่ได้พกพาซองที่ใส่งานเขียนไปด้วย ผมจึงบอกว่างั้นเดี๋ยวผมจะไปเอามาให้นะครับ ทั้งสองชายถามว่า แล้วบ้านคุณอยู่ตรงไหน ล่ะเราจะตามไปเอาไปเอามาก็ได้ ผมเลยบอกว่างั้นตามผมมาครับ รถข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์จึงมาจอดรอผมอยู่บนถนนหน้าบ้าน ส่วนผมขับรถเลี้ยวเข้ามาบ้านมาหยิบเอาซองจากลิ้นชักออกไป เดินขึ้นสู่ถนนไปยื่นซอง ซึ่งไม่ได้ปิดผนึกให้เขา ชายหนึ่งในสองถามว่าขอดูได้ไหมครับ ผมบอกว่าได้ยินดีเลยครับ ทั้งสองดูงานที่ผมเขียนคร่าวๆและพูดว่า อ่าบ้านคุณหลังนี้เหรอ ท่านเขียนมาอีกนะแล้วพรุ่งนี้เวลาประมาณนี้เราจะมารับอีก ครับ ขอจบไว้ตอนนี้ไว้เพียงแค่นี้ ก่อนนะครับ ถ้าชอบกดติดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามตอนต่อไป เออ ถ้าหาไม่เจอก็หาได้ใน ใน เฟซบุ๊ก นะครับ ในชื่อของไพบูลย์ พันธ์เมืองเป็นภาษาไทยนะครับขอบคุณครับ